สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่งาน Motor Expo นะครับผมซึ่งต้องบอกว่างานนี้นะครับเป็นงานที่จัดขึ้นมาในทุกๆปีนะครับผมงานนี้เนี่ยวันนี้ปีนี้เนี่ยจัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่
ครับ
29 พฤศจิกายนนะครับผมจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม
ถูกต้องเรามีโอกาสได้เข้ามาตั้งแต่วันที่
นะครับ
29 แล้วตั้งแต่คันนี้ได้ถูกคลุมผ้าสีแดงอยู่
ใช่ 28 สิ
28 เลยเหรอ
แล้วกลับมาวันที่ 28
ถูกต้องประมาณวันที่ 28
แล้วตอนนั้นก็ได้มีการเปิดตัวนะครับผม2โมเดลก็คือตัวไหนบ้าง
ตัว X300 GT และ GP ครับผม
ครับผมแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงตัว X300 ตัวไหน
ตัว GT ครับพี่เราจะพามาดูตัวไฮไลท์ตัวนี้ก่อนก็คือตัว
G
GT ที่เปิดมาใหม่นะครับมาในคอนเซปต์ของ Grand Touring
Grand Touring
ถูกต้องครับ
ชื่อใหม่
เหมาะสำหรับกับคนที่อยากจะได้ยานพาหนะขับไปตามหาแรงบันดาลใจ
นี่
นะมีชิวหน้าแล้วก็มีตัวใส่
ครับ
rack ท้ายให้ด้วยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ TFT ครับพี่ต้อง
มันเป็นยังไง
ที่จะเป็นในเรื่องของตัวหน้าจอสีและต่างจากเดิมเลย
ครับ
หน้าจอตัวนี้เคยถูกเปิดตัวไปตอนตัว X300 Carnival ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถูกจำหน่ายพี่ๆที่ได้
ใช่
Carnival ไปก็จะได้ลูกเล่นของตัวนี้ไปแล้วแต่ตัว X300 GT เพิ่มตัวนี้มาให้แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าได้มาเหมือนตัว Carnival นะความพิเศษก็จะแตกต่างกันไป Carnival เขาก็คือ Carnival
ครับ
ส่วนตัว GT ก็จะมาในเรื่องของรูปแบบตัว GT อีกทีหนึ่ง
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูลูกเล่นของตัวหน้าจอตัวนี้ครับ
มาดูกัน
ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างและรองรับเป็นภาษาอะไรได้บ้างนะจ๊ะ
ได้เลยโอเค
พอมาถึงจอข้างหน้านะครับตัวนี้จะถูกเปลี่ยนวอลเปเปอร์มาแล้วพี่แต่ว่าวอลเปเปอร์เดิมเนี่ยเขาจะเป็นพื้นสีขาวซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของหน้าจอในโหมดของการตั้งค่าก็จะมีในส่วนของ แดงธีมพื้นหลังนะครับ
ภาษาไทยแล้ว
ใช่เป็นภาษาไทยนะฮะธีมพื้นหลังก็จะมีให้เลือกอย่างสีแดงสีน้ำเงินนะครับกรอบอันนี้คือ original ของเขา
Original
อันนี้คือหน้าจอที่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นจอนี้แหละที่ให้มาจากโรงงานแล้วก็จะมีในเรื่องของภาพความโซนสว่างความสว่างมีวันที่มีหน่วยนี่คือหน่วยอะไร
วันที่ หน่วยวัด
หน่วยวัด
อย่างเช่นกิโลเมตรหรือไมล์น่าจะประมาณนี้ถ้าคิดว่าจำไม่ผิดใช่
ที่สามารถว่าตั้งเป็นไมล์หรือเป็นกิโลเมตร
ใช่ ใช่
ประมาณนี้เนาะโอเคพอกลับไปเสร็จปุ๊บก็จะเป็นในเรื่องของหมวดภาษาซึ่งมีมาให้3ภาษา
ครับ
มีภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็อิตาเลียโน
มีอิตาเลียนด้วย
ว้าว มีอิตาเลียน
original จริงๆ
original มาจากอิตาเลียโนฮะเดี๋ยวจะกดเข้าให้ดูนี่ก็จะมีอังกฤษนะครับมีภาษาไทยแล้วก็มีภาษาอิตาเลียน
นะฮะ ครับ เผื่อแบบอยากอินเตอร์ก็อังกฤษได้เลย
ถูกต้องบางคนที่แบบเฮ้ยขับ Lambretta ต้องเป็นอิตาเลียนก็มีให้นะครับผมประมาณนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนความผิดปกติ
โอเค อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อบลูทูธมีอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้ในเรื่องของส่วนหน้าจอนะครับ
ครับ ครับผมจริงๆต้องบอกว่าพอเปลี่ยนเป็นตัวหน้าจอ TFT แล้วเนี่ยความชัดเจนของการแสดงผลเนี่ยมันถือว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากแต่ก่อนเราใช้เป็นตัวหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลธรรมดาใช่ไหมแล้วก็มีวัดรอดที่เป็นแบบเข็ม
ครับ ถูกต้อง เป็นเรือนไมล์ ถามว่าตรงนั้นเขาก็มีความเสน่ห์ในเรื่องของให้กลิ่นอายความเป็นวินเทจอยู่
ใช่
นะครับแต่พอมาเป็นตัวนี้เนาะก็ต้องบอกว่า
ครับ
Lambretta ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาเพิ่ม
ครับ
ความสะดวกสบายในเรื่องของนี้
ใช่
ตรงนี้มากขึ้น
และทีนี้นะฮะก็มาดูในส่วนด้านหน้าที่เราพูดถึงไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว
ครับ ชิวหน้า
ชิวหน้านะครับผมที่เขาให้มาเลยนะครับผมอันนี้คือชิวเดิมนะฮะที่ทาง
ครับ จากโรงงาน Lambretta
Lambretta นะครับผมติดมากับตัวเฉพาะตัว GT เท่านั้นนะครับและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผมโดยเฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็น
ถูกต้อง ใช่ครับ
GP หรือว่า
GT
GT นะครับผมสิ่งที่มีเลยก็คือเพิ่มเข้ามาก็คือด้านข้างนี้
สัญลักษณ์ GT อย่างนี้นะฮะเขาจะเขียนเลยว่า
นะครับ
GT Grand Touring นี่
Grand Touring
ก็คือบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เหมาะสำหรับการขับหาแรงบันดาลใจ
ครับ
<laughs> กูฝึกคำนี้มาดีว่ะ
สุดยอดเลยนะฮะมันมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีดำอยู่ทางฝั่งโน้นนะครับผมมาดูลวดลายด้านข้างนะครับ
ครับ โอเค
ลวดลายด้านข้างนะฮะก็ถือว่ามีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ถูกต้อง เป็นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ตัดคำว่า300แล้วก็มีคำว่า GT มีสัญลักษณ์ความเป็นคลาสสิกของตัว
สติ๊กเกอร์ ครับ ครับ
Grand Touring ก็คือในเรื่องของลายตารางหมากรุก
ถูกนะฮะแล้วก็
ในเรื่องของข้างรถ
อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่มีความพิเศษมากๆเลยแล้วที่เขาเปลี่ยนแล้วเราเห็นได้ชัดเจนก็คือ
ครับ ตัวไหนเอ่ย
เบาะ นี่นะฮะดูทรงเบาะแบบใหม่นะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเก่าฝั่งนู้นนะฮะ
เป็นการออกแบบ การออกแบบภาพเบาะใหม่ ถูกต้อง
ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นเบาะเดิม
ก็จะเห็น ทรงเดิมก็จะเป็นแบบนี้คนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากัน
นะครับ ถูกนะครับผมแต่ว่า
แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการออกแบบมาใหม่ละ
ถูก
พื้นสัมผัสแบบว่าผิวสัมผัสก็จะใหม่ให้ความเป็นพรีเมียม
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เพิ่มความพรีเมียมด้วยคำว่า GT ตรงนี้ นะครับ
ถูกต้องครับก็เห็นไหมการออกแบบใหม่ก็จะปักตะเข็บขึ้นก่อนหน้านี้ก็จะมีความ
ใช่
slope ไปเลย
ถูก
ก็จะออกความเป็นสปอร์ตตัวนี้ก็จะได้ความเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะออกแบบมาให้นั่งง่ายมากยิ่งขึ้น
ถูกต้อง
จากแต่ก่อนเบาะเดิมมันจะมีความนูนๆเข้ามานิดนึง
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่
ส่วนด้านหลังสุดเลยอันนี้ก็จะเป็นอะไร
เป็น
แหลกท้าย
rack ท้ายที่รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง5กิโล ตัวนี้ออกแบบมาใหม่ครับทำให้สามารถจับคนซ้อนเนี่ยจับได้ง่ายขึ้นสำหรับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ความเป็น
ครับ
touring มากขึ้นนะครับทำให้สามารถจับได้ถนัดมากขึ้นและสามารถวางสัมภาระได้อีกด้วย
ครับ นะครับผมสำหรับสายแคมปิ้งก็สามารถเอาของวางไว้ตรงนี้ได้
ใช่ถูกต้องประมาณนี้ส่วนในเรื่องของจุดบรรจุของใต้เบาะในเรื่องของภายในทุกอย่างเหมือนสเปคของ
นะครับผม
X300 ที่ผ่านมาเลย
นะครับ
นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นอกจาก gadget ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสีที่ผมกำลังอยู่ตรงนี้เนาะเป็นสีเทาใหม่
ใช่
ที่อาจจะมองคนลูกค้าที่เคยแบบค่าหน้าค่าตาอาจจะไม่เคยเห็นสีเทานี้ใช่ครับเพราะเขาสีใหม่จริงๆและสีใหม่ขอเน้นย้ำว่าสวยมากนะครับสำหรับใครที่อยากมาดูตัวจริงก็มาดูได้ที่งาน
ครับผม
Motor Expo ถ้าคุณยังมาทันนะแต่ถ้ามาไม่ทันก็
ใช่
allRIDE Lambretta นะจ๊ะ
ถ้าคลิปนี้ออนมาแล้วแล้วไม่ทันก็สามารถมาดูตัวเองได้ที่ออนไลน์ Lambretta ทั้ง5 สาขา
allRIDE Lambretta ใช่ เดี๋ยวพาไปดูคันดำอีกไหมดูแวบๆเพราะว่า
ดูคันดำก็ได้ ต่อ
ลูกค้าอาจจะดูอยู่นะครับพอด้วยความเป็นสีดำเนี่ยตัวในเรื่องของการตัดขอบโครเมียมหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เป็นโครเมียมเนี่ยก็จะเห็นได้เด่นชัดมากขึ้นนะครับ
ครับ ใช่
ใช่ตัวเนี่ยไอตัวอื่นๆก็ จะว่าไงดีล่ะมันเห็นเด่นชัดมากขึ้นในเรื่องของดั้ง
มันสวย เลย มีสีเป็นสีดำด้าน
หน้าตัดเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวข้างในแผงคอนโซลอีกครับตัวแบบคอนโซลหน้า
นะฮะสีดำด้าน อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้นะครับผมสีดำด้าน
ใช่ตรง stand for ใช่ส่วนที่เหลือก็ติด
ดำด้าน
gadget มาเป็นของตัว GT หมดเลย
โอเค นะฮะก็อยากย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมท่านสามารถมาดูตัวจริงได้นะครับ
ใช่
ที่ Motor Expo นะครับผมจนถึงวันที่
ใช่
10 ธันวาคมนะครับผม
สนนราคาของตัว GT จะอยู่ที่เฉพาะภายในงาน
เออ
163,900 นะน่าจะเป็นราคาที่ลดราคาแล้วเป็นราคาพิเศษเฉพาะในงาน
ใช่
Expo
ครับผม
นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนโปรโมชั่นดีๆต่างๆก็สามารถติดตามได้ทางเพจเราเหมือนเดิม
นะฮะ ใช่ครับผมหรือถ้าใครนะครับผมไม่สะดวกมาสามารถจองโปรโมชั่นออนไลน์ได้เช่นกันนะครับผมไม่ต้องมาถึงหน้างานก็ได้รับโปรดีๆจากเราเป็นเช่นกันนะครับผม
ครับ ใช่โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ X300 GT รายละเอียดประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคลิปหน้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ ใช่ สวัสดีครับ
เฮ้ยเรื่องสวัสดีเหรอ